ต่อมาเราจะทำกลีบเกสรด้านในนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ บิดริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นให้เป็นโบลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปใต้เส้นตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ดึงกระชับมาค่ะ จะประมาณนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ถ้าถ้าริบบิ้นคลายคืนเราก็ดึงกลับค่ะ เราจะทำเส้นนี้ก็บิดริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วนทำโบ เป็นแบบนี้แล้วก็สอดไปใต้เส้นนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกระชับริบบิ้น แล้วก็จัดกลีบไปด้วยก็จะประมาณนี้ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็ดึงกระชับ จัดกลีบอีกรอบนึงนะคะ